ดวงชะตาชาวพฤษภในช่วง 15-31 พฤษภาคมนะคะ ดวงดาวก็โคจรกันมาเรื่อยๆนะจนมาทับลัคนาชาวพฤษภนะคะ ในรอบนี้ก็มีดาวมารวมตัวอยู่ที่ตัวตนของชาวพฤษภหลายดวงนะคะ รวมทั้งดาวบางส่วนก็ไปอยู่ในภพลาภะนะคะ ดังนั้นโชคดีจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาฝากกดติดตามนะคะ สำหรับชาวพฤษภนะคะในช่วงวันที่ 14 พฤษภาคมไปนะคะ ดาวอาทิตย์โคจรมาทับตัวตนโดยดาวอาทิตย์นะคะไปเป็นคู่มิตรกับดาวลาภผลนะที่ทับตัวตนอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ส่งผลในช่วงครึ่งหลังนะถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของดาวอาทิตย์นะก็คือเรื่อง ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานนะหากใครอยู่ในช่วงมีการปรับเปลี่ยนทางการงานนะคะ ก็มีแนวโน้มนะว่าจะประสบความสำเร็จบางอย่างได้รับมอบหมายการงานที่ดูเป็นเกียรตินะหรือเป็นหัวหน้าหรือเป็นอะไรที่เชิงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้นะคะ ในความหมายของทั่วๆไปนะคะก็อาจจะหมายถึงคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่มันมีความน่าเชื่อถือในทางการงานการค้านะคะเช่นคนมีเกียรติบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะหรืออะไรที่เป็นเชิงคนดังก็ได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวตนและได้รับผลนะคะ ได้รับเกียรติรับเชิญนะไปร่วมงานที่เป็นงานประกาศเกียรติคุณนะอะไรที่เป็นสิ่งหรูหราที่ต้องเข้าสังคมช่วงนี้ก็อาจจะมีความไปเกี่ยวข้องนะคะ อย่างไรก็ดีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ เมื่อมาเป็น คู่มิตรกับลาภผลนะก็อาจจะหมายถึงคุณมีแนวโน้มนะได้ข้าวของมีค่านะคะ บางครั้งก็หมายถึงสินทรัพย์เลยก็ได้ก็คือได้ของชิ้นใหญ่นะได้อะไรที่เป็นมียี่ห้อราคาสูงราคาแพงนะคะ หรือช่วงนี้ได้ของดีๆเข้าบ้านนะเพื่ออำนวยความสะดวกหรืออะไรที่อยากได้อยากมีช่วงนี้ก็อาจจะสมดังหวังนะคะ สำหรับในช่วงท้ายเดือนนะคะ ถือว่าความโดดเด่นของดวงชะตาก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกนะเนื่องจากดาวศุกร์และดาวพุธนะคะ ก็จะทยอยเข้าทับลัคนาชาวพฤษภด้วยนะดังนั้นช่วง ท้ายเดือนนะถือว่า มีโชคทางการเงินด้วยนะคะ เนื่องจากดาวพุธนะคะ ก็จะโคจรมาทับลัคนานะโดยดาวพุธของชาวพฤษภนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง เรื่องโชคดี เรื่องโชคเฮงนะรวมทั้งอะไรที่เป็นเชิง ลงทุนน้อยได้มากนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์หยิบจับรับเงินกันสำหรับชาวพฤษภนะคะ ดาวพุธนะคะยังเป็นดาวเรื่องของการสื่อสารด้วยนะในช่วงท้ายๆเดือนนะคะ งานการที่เกี่ยวข้องกับคำพูด การเจรจาติดต่อสื่อสารทำสัญญานะมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวคู่ 14 นะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารสัญญาการวิ่งเต้นหรืออะไรที่เป็นเชิงติดต่อส่งผลดีกับชาวพฤษภในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะก็โคจรมาทับตัวตนด้วยนะโดยช่วงนี้ถือว่าดาวประจำตัวมีความเป็นเกษตราธิบดีนะคะดาวคู่ธาตุน้ำ64นะคะในช่วงท้ายเดือนถือว่าส่งผลในเชิงดึงดูดหลายอย่างเข้ามาสู่ชาวพฤษภนะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเสน่ห์นิยมนะคะทำงานการงานการค้าจะมีคนชื่นชมผลงานนะคะอยู่ดีๆก็ชื่นชอบอัธยาศัยไมตรีนะได้รับคำชมทางการงานต่างๆรวมไปถึงนะคะดึงดูดเรื่องเพศตรงข้ามเข้ามาด้วยนะเนื่องจากในช่วงเดียวกันนี้นะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงข้ามนะคะไปอยู่ในภพลาภะพอดีนะดังนั้นช่วงนี้ชาวพฤษภนะคะมีเกณฑ์อาจจะ ก่อเกิดความสัมพันธ์แบบรวดเร็วได้บางทีก็เป็นเกื้อหนุนกัลยาณมิตรหรืออะไรที่เชิงการงานการค้าหรือเป็นเชิงคบหาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใครที่อยากจะขอความช่วยเหลือความร่วมมือนะหรือเรื่องเงินทองจากเรื่องคู่ครองนะคะช่วงนี้ถือว่าดวงดาวส่งผลให้ได้รับความเกื้อหนุนจากเรื่องคู่ครองได้ดีด้วยนะคะการเจรจาต่อรองใดๆกับคู่ค้าคู่สัญญาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะเนื่องจากดาวคู่เสน่หาเสน่ห์นิยมนะคะโคจรมาทับลัคนาชาวพฤษภ สำหรับดาวพฤหัสของชาวพฤษภนะคะคือดาวเจ้าเรือนลาภะและมรณะนะคะก็คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงเรื่องต่างประเทศนะเรื่องอะไรที่อาจจะต้องมีการจบลงและเริ่มใหม่ในช่วงนี้นะคะซึ่งดาวพฤหัสนะคะทับลัคนาและโคจรเร็วนะแล้วก็มีดาวไปสัมพันธ์หลายดวงนะคะช่วงนี้โชคดีบางประการหรือโอกาสที่เข้ามาบางครั้งก็อาจจะมีการต้องเลือกนะหรือมีการตัดสินใจรวมไปถึงมันมีรายละเอียดในเชิงการเปลี่ยนแปลงปะปนเข้ามาด้วยนะคะดาวคู่ธาตุลมนะคะช่วงนี้ไปอยู่ในภพลาภะนะคะหลายสิ่งอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในเชิงลาภผลนะเช่นโอกาสที่มีเข้ามาให้เราตัดสินใจงานการที่เข้ามาแบบรีบด่วนนะคะหรือเป็นลักษณะจรมาไม่เป็นอะไรที่อยู่ถาวรนะลักษณะนี้ก็อาจจะมีมาได้เป็นช่วงที่ดาวพระเกตนะคะไปอยู่ในเรือนการงานนะคะชาวพฤษภก็อาจจะเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นเชิงทางศาสนาได้บางทีก็เป็นงานมงคลนะคะงานบุญงานบวชหรือบางท่านก็ได้ของศักดิ์สิทธิ์ของมงคลเข้าสู่บ้านช่องบ้านเรือนนะคะบางท่านมีกิจกรรมในเชิงทำบุญเลี้ยงพระเกี่ยวข้องกับครอบครัวเครือญาตินะหรือช่วงนี้นะคะงานการอะไรที่เป็นธีมไทยอะไรที่เป็นประเพณีโบราณเก่าแก่อาจจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกค้าหน้าที่การงานหรือ ที่มาที่ไปทางการเงินในทางตรงทางอ้อมได้นะคะโดยภาพรวมนะคะก็จะเป็นจังหวะที่ดาวดีๆก็จับกลุ่มรวมกันนะคะอย่างไรก็ดีความเป็นมรณะบางครั้งก็เกิดการ พลิกผันนะหรืออะไรที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นการจบลงแบบรวดเร็วนะคะอะไรที่หมดวาระหมดสัญญานะหรือเป็นลักษณะการจบจากในหลายๆอย่างนะก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะชาวพฤษภที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ดาวพันธุทับลัคนานะคะส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องลาภผลได้บางครั้งก็หมายถึงลาภมรดกลาภสินทรัพย์นะคะอะไรที่เป็นของเก่าของเดิมช่วงนี้อาจมีความเคลื่อนไหวในการจะซื้อจะขายนะคะเป็นช่วงที่เรื่องของคู่ครองนะคะไปอยู่ในลาภผลช่วงนี้อาจพึ่งพาได้เยอะขึ้นนะคะอาจจะเป็นตัวช่วยนะพึ่งพาได้ทางตรงทางอ้อมนะคะหรือว่าเรื่องของ ใครที่ไม่ได้จากคู่ครองนะมันก็มาจากเรื่องลูกค้านะคะหรือหุ้นส่วนหรือแม้แต่เรื่องเพศตรงข้ามมาเกื้อหนุนดีนะคะสำหรับลูกหลานบริวารนะคะเดือนนี้ทับตัวตนนะเป็นไปทั้งเรื่องดีก็คือคลุกคลีกันมากขึ้นนะคะหรือว่าในเชิงใช้จ่ายก็ได้เหมือนกันนะแต่ก็เป็นการใช้จ่ายในเชิงเต็มใจเป็นภาระหน้าที่ที่ก็จะมีเงินมาให้จับจ่ายใช้สอยได้นะคะ เป็นช่วงที่บรรยากาศในครัวเรือนนะคะก็มีลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะอะไรที่เป็นปัญหาในอดีตนะช่วงนี้จะพูดคุยกันง่ายขึ้นนะคะความราบรื่นในเชิงสมัครสมานกลมเกลียวนะมันก็มีบรรยากาศนี้ปะปนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเป็นช่วงที่มีลาภในเชิงของกินของใช้ของสวยงามได้นะคะอาจจะมีคนนึกถึงนะคะคนคิดถึงซื้อข้าวของมาฝากนะคะได้ข้าวของสวยงามนะหรืออะไรที่หมายตาเล็งเอาไว้นะช่วงนี้อาจจะซื้อหาได้ในราคาถูกได้ของแถมเยอะนะคะ สำหรับชาวพฤษภนะคะที่อยู่กับสังคมหมู่เพื่อนเยอะหรือเป็นโสดนะคะต้องถือว่าเดือนนี้นะคะดาวเสน่ห์นิยมนะคะค่อนข้างโดดเด่นดังนั้นก็มีเกณฑ์ พบรักครั้งใหม่ได้นะมีคนเข้ามาชื่นชมชื่นชอบในเชิงทางสังคมนะคะส่งผลเรื่องของการมีความโดดเด่นนะในการเข้าสังคมใดๆก็มักได้รับความเป็นมิตรนะคะหากคุณมีความเปลี่ยนแปลงทางการงานต้องเข้าแวดวงต้องปรับตัวนะช่วงนี้ถือว่าก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ความรักการคบหาช่วงนี้นะคะก็มีโอกาสนะที่จะไปถูกอกถูกใจใครบางคนหรือมีคนมาชื่นชมชื่นชอบเรานะคะเรียกว่ามันเป็นโอกาสดีๆในการที่จะมีคนคบหานะแล้วก็การคบหาในช่วงนี้นะคะมักได้รับผลด้วยนะเช่นมาอำนวยความสะดวกนะคะมาเกื้อหนุนนะมาในรูปแบบที่ชาวพฤษภจะได้รับผลจากเรื่องเพศตรงข้ามด้วยนะคะสำหรับในมุมมองเชิงสุขภาพนะคะต้องถือว่าดาวมรณะไปสัมพันธ์กับตัวตนนะคะส่วนหนึ่งมันคือการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปก็ได้นะหากเรามีลักษณะวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะมันก็อาจจะส่งผลดีในเชิงสุขภาพได้เหมือนกันนะเช่นการลดละเลิกทำอะไรที่ไม่เคยทำในเชิงการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะหรืออาจจะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บแบบแปลกๆก็ได้เหมือนกันใครที่มีโรคประจำตัวนะคะมีจุดอ่อนทางสุขภาพเรื่องอะไรนะช่วงนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะหันมาพักผ่อนดูแลตนเองให้มากขึ้นนะเรียกว่าจะเป็นช่วง1ปีนะคะหลัง30เมษายนที่ลาภผลก็มาเยือนชาวพฤษภในขณะเดียวกันนะเรื่องสุขภาพก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภสำหรับดวงชะตาในช่วง 15-31 พฤษภาคมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวพฤษภนะคะที่สนใจเรื่องการให้การบริจาคได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ได้เสริมดวงไปในตัวนะคะไปรับฟังรายละเอียดท้ายคลิปได้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคาเต็ม 159 บาท เหลือเพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะ เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน